ที่มันแจกเปิดให้หมดนี่แหละครับนี่ครับอันนี้ด้วย ครับเปิดให้หมดเลยนะครับผมจะไม่ให้เหลือ มาเริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่า ครับมีกล่องเดียวครับเปิดไป เฮ้ย เนี่ยได้อะไรได้อะไร แหม ของคนก็ต้อง เอาต่อไปครับ แพ็คนี่ครับ กล่องเสี่ยงโชคศูนย์เก้าสี่เงิน โอเคครับมาเปิดกันเลย มากัน อยากได้แพ็คนักเตะสัก สักแพ็ค สัก สักแพ็คเอ่ย เฮ้ย ช่างมัน เอ้ยไม่มีกุญแจ ไปนี่ครับ อืม เปิดนี่กันละ เปิดทั้งหมดเจ็ดใบเปิดแบบรัวๆ เออ อือหือ อือหือแหมแต่ตัว โอ้สุดยอด โอ้โห เออ แพ็คแพ็คฟรีครับไม่ต้องแพ็คนี้ นี่แล้วไม่ต้องไอ้นี่อะไรมากก็ดูไปเรื่อยๆครับ อืม ดูไปเรื่อยๆครับผมจะสักยี่สิบแพ็คพอนะครับผม เฮ้ย คิมจิมซอง จองเฮีย จองครับ แต่ผมจะเปิดแค่ยี่สิบแพ็คพอนะครับ ครับ อีกแพ็คครับ อึ๊บ เออโอเคครับต่อไปครับนี่ครับ มาครับ ไปครับ ปึ๊บ มาเอ๊ะ อือหือ แต่ละตัวนะครับผมก็ค่อนค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดูไม่ได้เลยนะ ผมเดี๋ยวเอาไปขายให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยว แม่ เฮ้ย ครับยี่ห้าแพ็คครับเรากันครับ ตัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ยี่ห้าแพ็คนะครับผมมาครับก็จะไปแบบรัวๆเลยนะครับผม ไปแบบเร็วๆครับไปครับ มา ครับแพ็คสุดท้ายครับ โอเคครับ ต่อไปกันครับ นี่ต่อไป ต่อไปอะไรเดีย นี่หกห้าครับ ไม่หกห้าก่อน นี่ก่อน อืมเปิดหมดครับ เออ ไฟ เออ เต็มขอ แลกเป็น เออ ชึบ แลกแบบรัวๆสองแต่ไม่ได้ อึ๊บนี่ครับ ผมเอาไว้ก่อนครับ ได้ตังค์ครับ เอ้ย ชึบ โอเคครับ แต่ ขอ ไปเปิดแพ็กกันต่อครับ ทำไมวะนี่ เปิดกันต่อเลยนะครับผม มา เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แพ็คนี่แพ็คที่ใครๆก็หาได้นะ <laughs> อีกสองใบครับเราอีกใบได้แล้วครับ เอ๊บมามาไม่แดก มันก็ไม่แดกอยู่แล้ว แพ็ค ครับเผื่อได้ธีรศิลป์แดงดาอย่างงี้ครับแพ็คแรกครับมาครับ เฮ้ยชึบ ช่างมันครับต่อไปครับ อืมครับมันก็นั่นแหละครับช่างครับเปิดแบบรัวๆครับ ใครใครวะนี่ ไปครับต่อครับ ไปครับ โอ้โห เจซินแดงดา ไปแพ็คนี้ครับ เปิดเลยครับ อึ๊บ ใครวะ อ่านไม่ออก เป็นคนอ่านไม่เป็น นี่ อ๋อ เคยขายไปแล้วตัวนึง ไป นี่เสร็จแล้วถ้าเปิดสองแพ็คนี้เสร็จผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ไปครับ อึ๊บ อีกใบเดียวครับ ใบเดียวครับ ใบเดียวครับ ปิ้ง เออ ช่างมัน มีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะ โอเค โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการเปิดแพ็คทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็เก็บใหม่เปิดใหม่อีกครับ โอ้โห ยังไม่พอ โอเค เออ ยังแหลกอะครับผม ไปครับ ส่วนนี้ก็ต้อง แบบขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม